ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกุมภ์ประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริง ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบา เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ชาวราศีกุมภ์จะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระราหูเราจะเรียกว่าตนุ ดาวพระราหูเนี่ยไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราว แต่ถ้าเกิดท่านใดเคยปลูกดวงมาด้วย วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิด คุณจะรู้ว่าในพื้นดวงเดิมของคุณเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับ ถ้าเป็นดาวดีกระทบกันก็ให้คุณ ถ้าเป็นดาวไม่ดีเจอกันก็จะยุ่งยุ่งวุ่นนะ พระราหูไปสถิตอยู่ในราศีมีนเราจะเรียกว่าตนุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของกระดุมพระ ความหมายก็คือว่าตัวเราเอง มุ่งที่จะหารายได้กำไรมุ่งที่จะหาเงินนะบางคนก็มีการเรียนรู้ทักษะเกี่ยวเรื่องของการลงทุน เรื่องเงินเรื่องทอง บางคนก็ศึกษาเกี่ยวกับการหารายได้เสริมในลักษณะต่างๆนะก็คือหาความรู้ใส่ตัวนะหรือหาบางสิ่งบางอย่างเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยมีรายได้หรือการเงินการทองที่มากขึ้น คำว่ากระดุมพระยังหมายถึงสิ่งที่ปรารถนาได้ด้วย จะเป็นช่วงที่เราเสาะแสวงหาสิ่งที่เราเรียกว่าความสุขในมุมมองของแต่ละบุคคลก็ได้ นะกระดุมพระนะครับก็แปลว่าเงินเดือนได้ด้วยนะแล้วก็แปลว่ากระแสเงินสดต่างๆได้หมดเลยนะทีนี้ดาวราหูเนี่ยคือตัวเราวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินราหูเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวไหวพริบปฏิภาณถ้าชาวราศีกุมท่านใดมีทักษะนะเกี่ยวเรื่องของการพลิกแพลงอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เข้ากับดวงชะตาในช่วงนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่ จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงเกี่ยวเรื่องของการหาเงินหาทองของชาวราศีกุมภ์ให้ปังปุริเย ก็ไพ่ใบนี้นะครับเขาเรียกว่าไพ่วามนานะหรือเรียกว่าไพ่พามเตี้ยนะไพ่ใบนี้มาบอกว่าการเงินการทองเนี่ยออกแนวทำนองที่ว่า อย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะเงินมากเงินน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราเนี่ยมีรายได้ การเงินการทองเราเอาไปเถอะ ไม่ว่าจะเงินมากเงินน้อยนะเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ที่ปามาสคนดูถูกคนหมายถึงว่าตัวท่านน่ะโดนคนอื่นดูถูกแล้วสุดท้ายก็แพ้ภัยตนเอง มาเปรียบถึงเรื่องเงินนั่นก็หมายความว่าเงินจะมากเงินจะน้อยขอให้มันเป็นรายได้เข้ามาเถอะ เราเอาหมดนะแต่เอาเป็นในทางที่มันถูกกฎหมายนะไม่ใช่ว่าเอาหมดแบบว่าทางที่มันผิดนะ ก็คือพูดง่ายก็นี่แหละคำก้อนนั่นแหละอย่าหมิ่นเงินน้อยนั่นแหละนะอย่าคอยวาสนา ก็คือเก็บเล็กผสมน้อยอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้หรือทักษะหรือองค์ความรู้อะไรต่างๆที่เป็นทักษะทำให้คุณเองสามารถที่จะเอามาประกอบอาชีพได้หาเงินหาทองลักษณะต่างๆได้ก็ให้คุณเรียนรู้แล้วก็ศึกษานะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้ประทานมาเองได้โดยง่ายเราไปหวัง ถูกโชคได้6 ล้านเนี่ยอันนี้ยากมากแล้วเราก็หวังว่าโอ้โหจังหวะดีๆจะเข้ามาอันนี้ก็ยากมากนะส่วนใหญ่ก็เกิดจากเนี่ยแหละตัวเราเองนี่แหละที่มุมานะเพียรพยายามใฝ่หาความเจริญก้าวหน้าให้ตัวเองเพื่อเสริมสร้างทักษะเกี่ยวเรื่องของการหารายได้การเงินการทองนะ ชาวราศีกุมควรจะมีรายได้อย่างน้อย2ทางนะครับลองดูว่าพอจะทำอะไรได้บ้าง ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดหนึ่ง ดาวพระอาทิตย์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะ ในราศีสิงห์เราจะเรียกว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์นะหรือจะเรียกว่าแฟนก็ได้หุ้นส่วนต่างๆอะไรได้หมดนะ ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนล่ะก็ตั้งแต่วันที่13กุมภาไปจนถึงสิ้นเดือนเลยมาถึงตัวเลย เขาจะเรียกว่าปัตตนิมาทับลัคนาถ้าในดวงเดิมเราจะเรียกว่ากุมลักแต่ถ้าเป็นดาวจรเนี่ยเราจะเรียกว่าทับลัคนา นั่นก็หมายความว่าจะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยมีอำนาจต่อรองจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาถ้ามองในเรื่องของความรักมีเกณฑ์ที่จะรมหวนมีเกณฑ์ที่ทำความเข้าใจเกี่ยวเรื่องของคู่ครองหรือแฟนที่เคยเสียหายเพราะอย่าลืมว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยดาวคู่ตกวินาศเนี่ยอาจจะทำเรื่องยุ่งยุ่งวุ่น นะถ้าเรายังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันหรืออะไรก็สามารถที่เคลียร์ได้รวมทั้งคู่สัญญาต่างๆเนาะถ้าเรายังดูแล้วยังมีผลประโยชน์ร่วมกันก็ยังสามารถที่จะคุยได้ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราสามารถที่จะกำหนดทิศทางต่างๆได้เพราะว่าคู่สัญญาเราได้ตำแหน่งปะแปลว่าอ่อนแรง นะเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบคู่สัญญาเรานะก็ถือว่าโอเคถ้ารวมเป็นเรื่องของความรักก็มีเกณฑ์นะฮะที่เราจะได้คู่ หรือแฟนหรืออะไรก็สุดแท้แต่นะที่ช่วงนี้เขาจะยอมเราหน่อยอ่อนให้เราหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะ คือถ้ามองเรื่องของความรักนะ คือไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าไพ่ไหลตามน้ำหรือไพ่ตามๆกันไปนะ ถ้าคุณยังมีความรู้สึกว่าคุณยังรู้สึกยังรัก นะและยังให้อภัยได้ ในกรณีที่แบบไม่ได้เจอเรื่องที่มันร้ายแรงมากๆหรืออาจจะเจอเรื่องร้ายแรงมากๆแหละแต่ว่าเขาพร้อมที่จะปรับตัว หรือกลับใจหรือจะอะไรยังไงอันเนี้ยก็ให้โอกาสได้นะยังพอให้โอกาสได้เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ไหลตามน้ำหรือไพ่ตามๆกันไปก็ลองดูก่อนถ้ายังรู้สึกว่ายังรักอยู่นะ ถ้ายังรักแต่ถ้าไม่รักก็คือแล้วแต่เราเลยแล้วแต่ใจเราเลยคิดยังไงก็เอาตามนั้นได้นะทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นลักษณะของคู่สัญญาเราก็ดูในเรื่องของผลประโยชน์ก่อนอย่าเพิ่งปฏิเสธบางทีเนี่ยบางคนอาจจะเจอเข้ามาผิดนัดหลายครั้งอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็อย่าเพิ่งปฏิเสธให้เราดูข้อเสนอแล้วเราก็เอามาไต่ตรองก่อนว่ายังพอหากำไรได้ไหมอัตราความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะก็ลองดูว่าพอจะทำอะไรยังไงได้บ้างแต่ว่าไพ่ใบนี้เป็นการบอกว่ายังคงให้โอกาสอยู่แล้วก็ยังคงปล่อยไปตามทิศทางที่มันควรจะเป็นนะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอังคารกันนิดหนึ่ง ดาวพระอังคารท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษเราจะเรียกว่า ภพสหชะที่แปลว่าพี่น้องท้องเดียวกันคนสนิทคนใกล้ชิด อีกภพเรือนหนึ่ง ในราศีพิจิก เราจะเรียกว่าภพกัมมะที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของเรากัมมะนี่ค่อนข้างจะสำคัญนะก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้ไม่ค่อยดีนะตั้งแต่วันที่5กุมภาจนถึงสิ้นเดือนเลยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เพราะดาวเจ้าเรือนการงานของเราเองเนี่ย ไปตกอยู่ในภพวินาศ การงานวินาศก็แสดงว่าการงานเนี่ย ที่มีปัญหาในลักษณะต่างๆเนาะที่มีปัญหามาจากสังคมที่มีปัญหามาจากคนหมู่มากนะอย่างเช่นภัยพิบัติต่างๆอย่างเช่นเกิดการชุมนุมนะหรือเกิดการแปรผันของสภาวะหุ้นหรืออะไรประมาณนี้นะทำให้เราเองเนี่ยมีปัญหาเพราะว่ากรรมะแปลวิถีชีวิต วิถีชีวิตที่เราอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยอีกภพเรือนก็มาจากเจ้าเรือนสหชาติไงที่แปลว่าสังคม นะสังคมทำให้วินาศก็นั่นแหละก็เกี่ยวกับเรื่องของอะไรที่เป็น องค์รวมหรืออะไรที่คนหมู่มากเขาทำกันแล้วเราก็แก้ไขอะไรไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นสภาวะเกี่ยวเรื่องของข้าวของแพงเงินเฟ้อหรืออะไรก็ แล้วแต่เลยนะก็จะทำให้เราเองเนี่ยนะครับเกิดการแปรผันเกี่ยวกับในเรื่องของวิถีชีวิตพอสมควรนะเวลากรรมวินาศเนี่ยก็ต้องอยู่แบบ อย่าประมาทต้องอย่างนี้นะแล้วก็ สหชะไปวินาศเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะถูกมิจฉาชีพหลอกไปลงทุนหลอกอะไรประมาณนี้นะช่วงก็ไม่ควรอ่ะต้องบอกว่าช่วงนี้ไม่ควรนะสำหรับชาวราศีกุมต้องระมัดระวังพฤติกรรมการกระทำมากๆเลยอะไรที่หมิ่นเหม่ต่อการถูกออกจากงานเราก็ไม่ควรทำไม่ควรประมาทนะแล้วก็อะไรที่มันล่อลวงล่อตาล่อใจด้วยความโลภบางสิ่งบางอย่างก็อย่าไปหลงเชื่อนะก็จะถูกมิจฉาชีพหรืออะไรเงี้ยหลอกลวงได้เพราะคำว่าสหชาไปวินาศเนี่ยมักจะถูกล่อลวงถูกหลอกได้นะ แล้วก็ กรรมวินาศเนี่ยก็ถือว่าไม่ค่อยโอเคถ้าเกิดบางท่านเนี่ยไปเจอดาวไม่ดีตั้งรับแล้วก็สัมพันธ์กาลกินีเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของ อุบัติเหตุได้ด้วยนะเพราะภัยที่เกิดจากสังคมมันออกได้หมดก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันนะอันนี้ถือว่าอังคารไม่ให้คุณนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่า ไพ่จะเสริมยังไงกับชาวราศีกุม นะครับ เอาละ ก็ ดีที่สุดคืออ่อนน้อมถ่อมตนนะ ทุกเรื่องนะครับทุกเรื่องเลยนะการที่เรานั่งคุกเข่าพนมมือแล้วก็มีดอกไม้เนี่ยนั่นหมายถึงว่าเรายอมทั้งกายทั้งใจแล้วไม่ว่าจะอะไรยังไงก็สุดแท้แต่ อภัยได้ก็อภัยนะถ้าเป็นเรื่องของความรู้สึกนะเพราะคำว่ากรรมวินาศเนี่ยบางทีมันอารมณ์มันปื๊ดขึ้นมาโทสะขึ้นมานิดเดียวเองนะความสัมพันธ์ที่ดีตั้งหลายปีก็พังทลายไปในพริบตานะก็ต้องให้ระมัดระวังคือนึกเสมอว่าอภัยอภัยอภัยถ้าเรามีคำนี้นะคำว่าอภัยอภัยอภัยเนี่ยเราจะไม่ถือโกรธใครเลยนะอารมณ์เหมือนกับว่า คนที่เรารักปรารถนาเขาจะทำอะไรยังไงเราก็ยังให้อภัยอย่างเงี้ยมันจะทำให้ลดความยุ่งยากไปได้แต่คำว่าอภัยอภัยด้านอารมณ์เฉยๆนะไม่ได้ว่าอภัยให้เงินให้ทองนู่นนี่นั่นไม่ใช่นะแค่อารมณ์ความรู้สึกที่เรามีความให้อภัยเขาเขาโกรธเราเราไม่โกรธตอบเขาโมโหเราเราก็ขอโทษแล้วเราก็เดินหนีเวลาคุณโกรธเดินไกลๆอยู่อย่าอยู่ใกล้นะ เขาเรียกเป็นการแก้เคล็ดนะเพราะบางทีคนที่มีโทสะเนี่ยเขาคุมสติไม่อยู่เราขอโทษแล้วเราก็พยายามเลี่ยงๆอะไรประมาณนี้จะดีกว่าเนาะก็ถือว่าเป็นการ อยู่แบบเซฟที่สุดแล้วนะไม่โกรธใครแล้วก็อภัยให้กันและกันอะไรเงี้ยก็จะไม่มีปัญหา นะ อ่ะต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึงนะ ดาวพระพุธเนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมถุน เราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวาร ไอเดียจินตนาการการริเริ่มความคิดสร้างสรรค์ อีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยมาจากราศีกันเราจะเรียกว่าภพมรณะที่แปลว่าการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถิ่นฐานเศร้าโศกเสียใจผิดหวังสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บความวิตกกังวลนี่เขาเรียกว่ามรณะนะก็ในมุมดีก่อนในมุมดีก็คือดาวเจ้าเรือนปุตตะกุมรักจะเป็นช่วงที่มี เสน่ห์นะคู่ค้าคู่สัญญาก็เข้าหา ลูกหลานบุตรหลานก็เข้าหาไอเดียจินตนาการความคิดอะไรต่างๆก็เป็นเงินเป็นทองนะเพราะว่าที่เป็นเงินเป็นทองเพราะเราไปหาเงินเนี่ยปุตตะมาผู้ก็คิดแต่เรื่องเงินเรื่องทองแล้วก็ มีคนแวะเวียนเข้าหาช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ เราค่อนข้างที่จะ มีความสุขพอสมควรเวลาปุตตะ มา ทับลัคนาเนี่ยมันหมายถึงความสดใสร่าเริงหรือมีความสุขอะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็เป็นช่วงที่จินตนาการดีมาก อีกภพเรือนหนึ่งถ้าบังเอิญเนี่ยคุณมีดาวพระพุธปีนี้เนี่ยเป็นกาลกินีจร อันนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีแล้วนะเราจะเรียกว่าดาวเจ้าเรือนมรณะทับลัก มรณะทับลักถ้าสัมพันธ์อริมรณะวินาศหรือสัมพันธ์กาลกินีก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย นะอาจจะไม่สบายอาจจะเป็นหวัดอาจจะเป็นไข้ได้เพราะดาวพุธเนี่ยเป็นดาวธาตุน้ำนะ ก็อาจจะเป็นแล้วก็อยู่ในเรือนธาตุลมก็อาจจะเป็นหวัดเป็นไข้เนี่ยอย่างผมเองเนี่ยก็ เป็นโควิดอยู่ <laughs> นะติดมาตั้งแต่วันที่12กุมภาแล้วเนี่ยนะแต่ก็ใกล้หายแล้วล่ะนะใกล้หายแล้วนะก็ มรณะ ทับรัก นะแล้วก็ถ้าสัมพันธ์กาลกินีอย่างที่บอกก็ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพหน่อยนะก็ไม่ได้มีอะไรนะแต่ถ้าเกิดไม่เกี่ยวเรื่องสุขภาพก็อาจจะมีถ้าเป็นกาลกินีนะก็อาจจะคุ้นคิดนะครับเกี่ยวเรื่องของความรักได้เหมือนกันนะและบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องความรักมาก่อนก่อนหน้านั้นเนาะแล้วบางครั้งเนี่ยคู่หรือแฟนมาขอคืนดีหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเขายัง มันยังไม่ 100% น่ะมันยังมีอะไรที่ยังแบบ ยังติดอยู่ที่นิดนึงอ่ะอะไรประมาณนี้มันเลยมีเหตุให้คุ้นคิดที่ว่าคุ้นคิดเพราะว่าถ้าดาวเกี่ยวเรื่องของความรักเนี่ยก็จะมีดาวเจ้าเรือนคู่ครอง แล้วก็มีดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยคู่เนี้ยเขาเป็นเรื่องของความรักนะ ถ้าเป็นกาลกินีบางทีเราคุ้นคิดไงเอ๊ะมันจะยังไงเนาะจะยังไงนะอะไรประมาณนี้นะก็อาจจะส่งผลเรื่องของความลังเลได้เหมือนกันถ้าเป็นกาลกินีนะแล้วเรามาดูซิว่า ไพ่เนี่ยจะเสริมยังไงถ้าดีนะ ทำยังไงแล้วถ้าเกิดเสียทำยังไงนะก็ไม่ประมาทเนาะท่านก็มาเตือนว่าไม่ประมาทดีที่สุดละนะ ก็คือ เชื่อเซนส์ตัวเองเชื่อความรู้สึกตัวเอง คนไหนที่ มีความดีนะมากกว่า ไม่ดีเรายังพออภัยได้เนาะแต่ถ้าเกิดคนไหนเนี่ยมีความไม่ดีถึง8ส่วนความดี2ส่วนเนี่ยอันนี้ก็ แหมมันหยวนยากเนาะถ้า60 40ก็ยังว่าไปอย่างเนาะ หรือแบบขี้เหร่ขี้เหร่70 30ยังพอไหว แหมแต่80 20ไม่ไหวจริงๆนะบางทีเนี่ยคนเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่า ข้อดีข้อเสียเนี่ยคนที่จะอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ต้อง balance กันนะเนาะ มีอะไรช่วยเหลือเกื้อกูลแต่ถ้าเกิดว่าอยู่กันแล้วเราเป็นผู้รองรับอารมณ์ความรู้สึกอย่างเดียวอย่างนี้แม่มันก็ไม่ไหวมันก็ไม่แฟร์นะไพ่ก็เลยมาเตือนว่าอย่าประมาทนะตัวท่านเองเนี่ยถูกเนรเทศไปอยู่ป่าตั้งนานพอกลับบัลลังก์แล้วเนี่ยก็ไม่ได้นั่งบัลลังก์แบบสบายใจนะก็ยังถือธนู นะถือคันศร หยิบธนูไว้พร้อมต่อสู้ตลอดไพ่ก็มาเตือนว่าอย่าประมาทนะบางทีเนี่ยเรื่องของความรักเรื่องของลูกหลานเรื่องของอะไรเงี้ยก็บางครั้งมันก็ต้องพิจารณาดีอย่าปล่อยให้อารมณ์เนี่ย นำพาไปทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นๆนะอันนี้ไพ่ก็มาเตือนว่าหลักๆแล้วก็อย่าประมาทกับสิ่งที่เราเห็นบางครั้งสิ่งที่เราเห็นเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้นะอ้าวต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพฤหัสกันนิดนึง ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือน ในราศีธนู เราจะเรียกว่าภพ ลาภะ ลาภะนี่แหมฟังดูแล้วก็ชื่นใจเนาะแปลว่ารายได้2รายได้3แปลว่าโอกาสแปลว่าความโชคดี อีกภพเรือนหนึ่งในราศีมีนเนี่ย เราจะเรียกว่าภพการเงินเราจะเรียกว่ากระดุมพระที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสด ไปอยู่ไหนไปอยู่ในเรือนสังคมก็แสดงว่ากระดุมพระ วิ่งเข้าไปอยู่ในราศีเมษเนี่ยเขาเรียกว่ากระดุมพระไปสหชะ ตัวเราเองเนี่ยนะจะได้เงินได้ทองจากอะไรจากคนหมู่มาก นะจากการโฆษณาจากการบอกความสามารถพิเศษของตัวเองให้เขารู้ว่าเราเก่งเรื่องอะไรชำนาญเรื่องอะไร นะเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวหลักการอยู่แล้วเป็นดาวความรู้อยู่แล้ว ชาวราศีกุมที่มีความรู้ก็สามารถใช้ความรู้ตัวเองไปสื่อสารกับบางคนนะทำให้เกิดรายได้การเงินการทองนะก็ถือว่าโอเคอีกภพเรือนหนึ่งลาภะลาภผลลาภะลาภผลก็ไปอยู่ในเรือนของสังคมก็เหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าอะไรที่ คนหมู่มากเขาต้องการนะเราก็พยายาม support ในสิ่งที่เขาต้องการเราก็จะค้าขายได้กำไร ลาภะ ไปอยู่ในเรือนของสหชะเพื่อนฝูงก็ช่วงนี้ก็ได้รับผลดี จากเพื่อนฝูงจากคนสนิทคนใกล้ชิดท่านในพื้นดวงเดิมเรามีเพื่อนดีนะเขาก็จะแนะนำสิ่งดีๆโอกาสต่างๆมาให้เราเพื่อให้เราเองเนี่ยมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นเพื่อให้เราเองเนี่ยมีเงินมีทองใช้อะไรประมาณนี้นะเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ที่จะเจอกัลยาณมิตรนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะแต่ต้องพื้นดวงดีด้วยนะถ้าเกิดในพื้นดวงเพื่อนฝูงไม่ดีก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะได้ไพ่เสาะแสวงหาหรือไพ่พระขันธกุมารเนาะสกันดา นะครับ ก็คือไพ่ใบนี้เราจะเห็นว่าท่านกำลังขี่นกยุงเนาะ แล้วก็ไปทำบางสิ่งบางอย่าง นกยุงเนี่ย ถ้าเราเห็นหางเขาเนี่ยมันก็เหมือนมีตาเยอะเนาะก็คือความรอบรู้นั่นแหละนะนั่นก็หมายความว่าเรื่องของการเงินการทองรับผลของคุณเนี่ยคุณต้องเสาะแสวงหา แล้วคุณก็ต้องเรียนรู้เหมือนตาเนี่ยตรงเนี้ยเรามองเหมือนตานะ ไปทั่วเลยอะไรที่เป็นช่องทางอะไรที่เป็นโอกาสนะเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับเลยว่าความโชคดีของคนยุคใหม่เนี่ย โชคดีตรงที่เรามี YouTube โชคดีตรงที่เรามี Google เพราะว่าคุณอยากจะรู้อะไรเนี่ยคุณสามารถเสิร์ชหาและคุณจะได้ข้อมูลที่มันซ้ำๆกันเนี่ยเยอะจากหลาย จากหลายยูทูบเบอร์นะบางทีเรื่องเดียวกันเนี่ยแต่คุณสามารถหาข้อมูลได้เป็น10เป็นพันเป็นร้อยเลยนะ กับข้อมูลหนึ่งอย่างเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะสำหรับคนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะหรือมีความมุมานะอยากจะรู้ในสิ่งบางสิ่งบางอย่างเนี่ยดีมากเลยนะสมัยก่อนเนี่ย ตอนสมัยผมเด็กๆเนี่ยนะ โอ้โหต้องไปหอสมุดแห่งชาติอะนะต้องไปนั่งอ่านต้องอะไรเดี๋ยวนี้มีคนนั่งอ่านให้เราสบายเปิดอยากรู้เรื่องไหนเปิดฟังโอ้สบายนะขอให้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนอย่างเดียวล่ะเราเจริญก้าวหน้าแน่นอนนะอันนี้ก็เหมือนกันการเงินที่อยู่ในเรือนสหช้าลาภผลที่อยู่ในเรือนสหช้านั่นก็หมายว่าความรู้ต่างๆนี่แหละ นะที่จะทำให้คุณเนี่ยมีเงินมีทองมีรายได้ใครเขาทำอะไร ได้เราก็ลองมาดูซิว่าเราพอจะทำได้ไหม ติดขัดเรื่องอะไรก็ว่ากันไปนะอันไหนทำได้เราก็ทำนะครับอ่ะก็ถือว่าโอเคนะต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึง ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือน ในราศีพฤษภ เราจะเรียกว่าภพหลักทรัพย์ญาติพี่น้อง วงศาคณาญาตินะ อีกภพเรือนหนึ่งนี่เป็นภพเรือนที่ดีมาก ในราศีตุลนี่เราจะเรียกว่าภพสุภะ นะสุภะเนี่ยแปลว่าความเจริญก้าวหน้าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนความชำนาญการพิเศษสิ่งที่เราถนัดต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศ นะความดีงามด้วย ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็ปรากฏว่าอันเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไปเป็นเพื่อนอังคารเลย เราจะเรียกว่าดาวเจ้าเรือนพันธุ ไปอยู่ในเรือนของวินาศนะ พันธุก็แปลว่าครอบครัว วินาศก็แปลว่าห่างไกล นะถ้าเรามองตรงนี้นะอาจจะมีปัญหากันอะไรก็ได้นะ แล้วก็พันธุยังหมายถึงบรรยากาศในที่ทำงาน เราก็อาจจะมีบรรยากาศในที่ทำงานที่มันขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรืออาจจะมีอะไรที่ แบบไม่ค่อยจะโอเคกันสักเท่าไหร่อาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันก็ได้นะก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ ดาวอังคารมาจากสหชะดาวศุกร์มาจากพันธุตกวินาศทั้งคู่เลย ชาวราศีกุมจะต้องระมัดระวังเรื่องของความสัมพันธ์ค่อนข้างจะพอสมควรนะ ต้องระมัดระวังเอาล่ะอันนี้รอดตรงแฟนรอดตรงลูกหลานหรือบุตรหลานอันนี้ถึงตัวแล้วยังพอเคลียร์แล้วแต่ว่า เพื่อนฝูงญาติพี่น้อง หรือบรรยากาศที่อันนี้ยังมีปัญหาอยู่นะอีกภพเรือนหนึ่งผู้หลักผู้ใหญ่หรือเราเรียกว่าสุภะเนี่ย ก็อยู่เรือนวินาศเหมือนกันสุภวินาศเนี่ยก็บางคนมีคดีความนะนานแล้วโอ้โหเป็นตั้งหลายปีแล้ว ก็ ดันเพิ่งมาฟ้องกันช่วงนี้ก็บางคนมีนะถ้ามันสัมพันธ์ดาวร้ายๆเยอะนะ แล้วก็สุภวินาศเนี่ยบางทีผู้หลักผู้ใหญ่ที่อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเขาเกษียณหรือเขาไม่มีแรงที่จะช่วยเราแล้วหรือเราไปขอความช่วยเหลือช่วงนี้เขาติดติดขัดขัดช่วยเราไม่ได้นะ อันนี้ก็เหมือนกัน สุภวินาศก็ คนใส่ร้ายป้ายสี คนบูรี่ อะไรประมาณนี้นะก็ บางทีฟังดูหรืออ่านหรืออะไรในพวกแอปพลิเคชันต่างๆก็อย่าหัวร้อนก็จะได้ไม่มีปัญหาอะไรเวลาดาวอังคารอยู่เรือนวินาศเนาะ จะหัวร้อนเนาะแล้วมีดาวศุกร์เป็นคู่มิตรเข้าไปอยู่ด้วยนะก็เอาละ พอศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาก็เป็นเรื่องเป็นราวมีคดีความอะไรเงี้ยก็ได้นะก็ให้ระมัดระวังไว้หน่อยก็ดีนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริม เกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง ให้หนักกันเบาๆไม่เกิดขึ้น ก็ต้องอดทนนะนี่คือไพ่อดทนเลยอ่ะเนี่ยเราดูจากภาพนะออกเดินไปนะแล้วก็ถืออุปกรณ์ในการทำเกษตรนะ ก็ถือว่าความอดทนเท่านั้นนะที่จะทำให้เราเองเนี่ย รอดพ้นจากบางสิ่งบางอย่างอดทนต่อความเจ็บใจ นะอดทนต่อความตรากตรำ อดทนต่อคำพูดคำจา เสียงที่ไม่สะเดาะหู อึดอดทนอะไรประมาณนี้อันนี้ก็จะช่วยได้นะสำหรับคนที่ มองบางสิ่งบางอย่างออกนะ แต่บางคนเนี่ยถ้าเป็นลักษณะหัวร้อนเนี่ยก็จะยุ่งนิดนึงนะ ก็ให้ระมัดระวังไว้หน่อยละกันนะเพราะว่า คือไพ่มาขยายในลักษณะว่า คือถ้าเราปล่อยไปตามลมหรืออะไรเงี้ยบางทีเรื่องของคดีความเรื่องของอะไรมันยังมีโอกาสอยู่นะมันยังมีโอกาสที่จะยุ่งยุ่งวุ่นๆเพราะอย่างที่ผมบอกไปว่าดาวอังคารก็มาจากเจ้าเรือนการงาน หรือวิถีชีวิตอยู่เรือนวินาศอย่างเงี้ย เนาะดาวศุกร์ก็มาจากเจ้าเรือนสุภะก็วินาศอีกอะไรเงี้ยแล้วได้ไพ่เหนื่อย ไพ่ที่ต้องอดทนอ่ะแล้วเราทำตรงกันข้ามมันก็พังเลยทีนี้นะก็ให้ระมัดระวังมีสตินับ1ถึง100ถึง1,000เดินหนีไปเดินห่างๆไม่ต้องเจอกันอารมณ์เย็นๆอภัยกันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะ ต่อไปนะฮะเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดหนึ่งนะ ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศโดยตรงถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีไม่มีปัญหา นะ จะเท่ากับว่าดาวพระเสาร์ ทับลัคนาก็เป็นคนละเอียดรอบคอบนะอย่างนี้นะแล้วก็ดาวพระเสาร์ที่ทับนาส่งผลเรื่องของความอึดอดทนแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเอง นะแล้วก็จะทำอะไรละเอียดรอบคอบอันนี้มุมดี แต่ถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยไม่ค่อยโอเคเลยอะดาวเจ้าเรือนวินาศมาเลย วินาศทับลักษณ์เป็นกาลกินีอย่างเงี้ยโอ้โหอันนี้มีปัญหาเยอะเลยนะถ้าดาวเสาร์ปีนี้คุณเป็นกาลกินีเนี่ยดาวอาทิตย์ที่เข้ามานี่ก็กลายเป็นว่าระแวงละระแวงคู่แล้ว ระแวงลูกน้องแล้วไปเจอพุธระแวงลูกน้องลูกน้องหาเงินให้ก็จะมาจะแฮปของหรือเปล่าจะแฮปเงินเราหรือเปล่าหรือจะแบบเล่นแร่แปรธาตุหรือเปล่าเนี่ยมันกลายระแวงไปเลยถ้าเป็นการเสาร์เป็นกาลกินีนะจะแบบ ระแวงคิดนู่นคิดนี่ทำให้เรามีความรู้สึกว่า ไม่เป็นตัวของตัวเองบางทีก็ระแวงเกินไปก็อันนี้ก็ต้องปล่อยวางให้ได้นะถ้าเป็นกาลกินีจะยุ่งหน่อยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงให้แบบว่า ไม่มีปัญหาก็คือความเสมอภาคเนี่ยถูกต้องที่สุดแล้ว นะเขาเรียกว่าทางสายกลางนะเราจะเห็นภาพเป็น ผู้หญิงครึ่งหนึ่งผู้ชายครึ่งหนึ่งก็คือมีพระศิวะ ครึ่งหนึ่งพระแม่อุมาเทวีครึ่งหนึ่งเราเรียกว่าอัตนารีสวนนะ คือมันเป็นความเสมอภาคไม่มีการแบ่งชั้นวรรณะนะคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ถ้าเราไม่คิด จะไปยุ่งของคนอื่น นะอันนี้เรามองนะไม่ไปเบียดเบียนเรื่องของอื่นก็จะไม่มีปัญหา ในขณะเดียวกันไม่มีใครมายุ่งของเรา นะอันนี้มันถึงจะเป็นอะไรที่มันเสมอภาคแต่ถ้าเกิดมันมีใครละเมิดสิทธิของกันและกัน นะปัญหาต่างๆมันก็จะเกิดขึ้นไพ่ใบนี้ให้เราคิดพิจารณาว่าสิ่งที่เราเจอณปัจจุบัน เกิดจากอะไร ถ้าเกิดจากเราไม่มีปัญหาเรายังพอที่จะปรับอารมณ์หรือปรับจิตใจได้ แต่ถ้ามันเกิดจากคนอื่นล่ะ ถ้ามันเกิดจากคนอื่นเราก็ต้องหาวิธีแก้ไขนะตามแบบฉบับที่มันเขาเรียกเป็นมาตรฐานนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าโอ้โหเธออย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะอะไรประมาณนั้นอันนั้นก็ไม่ใช่นะอันนั้นก็คดีความละทีนี้นะก็ต้องเอาตามการแก้ไขปัญหาตามมาตรฐานตามกฎหมายตามอะไรก็ว่ากันไปนะเพราะไพ่ใบนี้ เป็นไพ่เสมอภาคนะถ้าเรามีความเสมอภาคให้กันนะก็ไม่มีปัญหานะส่วนใหญ่แล้วถ้า เราไปทำเขาอะเราก็อภัย จะดีกว่าก็จะได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดเขามาทำเราเขาคิดไม่ได้แล้วก็ว่ากันไปตามตัวบทกฎหมายแล้วก็ว่ากันไปนะเพราะถ้าเกิดทำทุกสิ่งทุกอย่างเสมอภาคได้เนี่ยจะมีภูเขาที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเห็นปะ บ่งบอกถึงความมั่นคงบ่งบอกถึงความสามัคคีที่จะเกิดขึ้นนะ อ่ะต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะเรามาดู ดาวอ่ะหมดแล้วนะ <laughs> เอาละก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะฮะไม่มากก็น้อยนะครับนะท่านใดถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับผมผิดพลาดประการใดยังต้องกราบขอขมาอภัยด้วยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขอยากให้ผมทำคลิปประมาณไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปข้างล่างนี้ได้เลยนะแล้วก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยสนับสนุนรายการ ผ่านช่องทาง Super Thanks นะครับก็กราบขอบพระคุณทุกท่านครับผมเกตเก้าฮินดูทลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทาโรต์เดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ